안녕하세요 สวัสดีค่ะ สนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่ V Square Clinic ค่ะ คลิปนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการพามาดูประสบการณ์การฉีดโบท็อกครั้งแรกของนุกเลยนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นัดคิวไว้ค่ะ ชื่อสนุกค่ะ อ่า จริงๆสนใจเป็นฉีดโบท็อกค่ะ
อ๋อเคยฉีดมาก่อนไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะครั้งแรก
ยังไม่เคยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวของคุณลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ขอเล่าก่อนนะคะว่าปกติเนี่ยนุกจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรพวกฉีดๆเลยนอกจาก fat นะคะ เพราะว่านุกเนี่ยเป็นคนแก้มเยอะเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเวลาที่แบบไปทำงานหรือว่าเข้ากล้องแบบนี้นุกก็จะไม่มั่นใจ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเป๊ะ ทีนี้นุกก็เลยจะฉีดแต่ fat มาโดยตลอดนะคะ แต่หลังๆมานี้นะคะ เริ่มรู้สึกว่า fat อย่างเดียวเนี่ยมันเริ่มไม่สุดอ่ะมันเหมือนกับยังไปได้มากกว่านี้เข้าใจป่ะเหมือนเราคิดว่าเฮ้ยฉันยังสวยได้มากกว่านี้นะแกอะไรเงี้ยนะก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราลองฉีดโบท็อกดูละกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่นุกกังวลที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอาการปรับรูปหน้าให้เล็ก อยากหน้าเรียวอยากอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเราตัดสินใจว่าโบท็อกเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบนะคะ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเคยฉีด fat ทำไมไม่เคยฉีดโบท็อกหนึ่งเลยคือปัญหาที่นุกกังวลที่สุดเนี่ยคือเรื่องของแก้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย fat ก็เลยเป็นทางเลือกที่นุกเลือกมาตลอด ปัจจัยที่สองที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของโบท็อกเนี่ยนุกเคยได้ยินเรื่องของยาปลอมยาไม่แท้ฉีดไปแล้วเจอปัญหาหลังการฉีดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากทำให้นุกเนี่ยค่อนข้างจะไม่ไว้ใจนะคะกับการฉีดโบท็อกแต่มาถึงวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าโอเค เราจะต้องลองและเผื่อเราจะสวยได้มากกว่านี้นะคะ นุกก็เลยตัดสินใจนะคะว่าจะมาลองฉีดโบท็อกดูค่ะ เผื่อว่าหน้าเนี่ยจะเล็กๆเรียวๆอารมณ์แบบพี่เก้าสุภัสราอะไรแบบนี้ขึ้นมาบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยพอตัดสินใจได้แล้วนะคะ นุกก็เลยหาคลินิกที่เราดูแล้วว่ามันน่าจะโอเคหนึ่งเลยคือเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ก็เลยมาจบที่ V Square Clinic ที่นี่นะคะ เพราะว่ามันมีพวกเพื่อนๆของนุกนะคะเขาก็มาฉีดกัน แล้วเขาได้เป็นตัวกล่องโบท็อกกลับบ้านไปด้วย ซึ่งเขาบอกว่าที่เขาได้กล่องกลับบ้านมาเนี่ย มันเป็นการการันตีว่าตัวยาที่เราฉีดเข้าไปบนหน้าเราเนี่ย มันเป็นของแท้จริงๆ ก็คือสามารถให้ลูกค้าเนี่ยไปเช็คได้เลยนะคะ นุกก็ฟังแล้วเออ มันน่าสนใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจจองคิวแล้วก็มาที่นี่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง จะเจ็บไหมอะไรยังไง แล้วก็ฉีดไปกี่ unit เดี๋ยวมาเมาให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนุกขอตัวไปพบคุณหมอเพื่อปรึกษาก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะนุกก็อยู่กับคุณหมอแฮร์รี่แล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ คือนุกต้องบอกว่านุกเนี่ยไม่เคยฉีดโบท็อกเลย ใช่ แล้วก็คือปกติจะฉีดแต่ fat นุกเลยถามว่าคือโบท็อกเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของให้หน้าเราเนี่ยเรียวเล็กขึ้นอะไรยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วตัวโบท็อกเนี่ยอ่าโดยแต่ก่อนเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับรักษาโรคพวกกล้ามเนื้อเกร็งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต่อต่อมาเนี่ยเขาพัฒนาเนี่ยเอามาใช้ในการอ่าความงามมากขึ้น
อืม
ใช้สามารถใช้ลดริ้วรอยได้ ลดกรามได้ทำให้หน้าเรียวกระชับมากขึ้นก็ได้ด้วยนะครับก็ตัวโบท็อกเองเนี่ยมีหลายแบรนด์ทั้งของเกาหลีทั้งของอเมริกาซึ่งเดี๋ยวนี้ตัวของโบท็อกเนี่ยพัฒนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆทัดเทียมกันมากไม่ต่างกันเท่าไหร่อืมคือของคุณนุ๊กเนี่ยกังวลเรื่องตรงเฉพาะกรามหน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับขออนุญาตนะครับอ่าลองเคี้ยวๆดูนะเราก็จะจับดูก่อนว่าอ่ากล้ามเนื้อกรามของคนไข้เนี่ยประมาณยังไงแล้วก็ความหย่อนคล้อยมีไหมหรือแกล้แก้มแก้มเยอะแค่ไหนของคุณนุ๊กเนี่ยกรามมีพอสมควร
อืม ใช่ ตรงเนี้ยค่ะ อืม แล้วนี่คือคือหย่อนคอยยังคะนี่
ไม่ ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
<laughs> ยังเนาะโอเคโอเค
<laughs> แต่ว่าเราแอบมีแก้มนิดๆนะถ้าเราลองดูในกระจกนะจะแอบมีแก้มนิดนึงครับซึ่งหมอเนี่ยจะเน้นไปในเอาโบท็อกเนี่ยฉีดเข้าไปในกรามแล้วก็ลิฟต์หน้าตรงนี้เยอะหน่อย
ค่ะ อืม อ๋อคือตัวโบท็อกเนี่ยสามารถช่วยยกกระชับเรื่องแก้มได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อคือหนูเข้าใจมาตลอดว่ามันมีเฉพาะ fat ที่ทำได้ใช่
ตัว fat เนี่ยก็จะสลาย fat ทำให้ไขมันลดลงแต่ว่าความกระชับเนี่ยโบท็อกพวกนี้ช่วยได้
อ๋อความรู้ใหม่นะคะทุกคนว่าปัญหาแก้มของหนูเนี่ยสามารถแก้ด้วยโบท็อกก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็น fat อย่างเดียวโอเคค่ะแล้วอย่างหนูนี่ต้องสักกี่ unit อะไรยังไงดีคะ
อ่าเป็นหมอหมอจะใช้ประมาณหนึ่งร้อย unit ไม่เกินนี้ครับ
หนึ่งร้อย unit โอเคได้ค่ะ
อืมตัวแบรนด์ที่หมออยากจะแนะนำนะครับก็เป็นตัวอันนี้นะครับ S T O X เป็นโบท็อก
S Talk เหรอคะ
ใช่ครับเป็นโบท็อกของเกาหลีนะครับซึ่งตัว toxin ของเขาเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากเลย
อ๋อ
เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ up up เลยทีเดียวมันก็จะมีวิธีการสังเกตนิดนึงนะครับตัวกล่องของ
อื ม
S T O X จะเป็นลักษณะแบบนี้มีอย.ทั้งของเกาหลีและของประเทศไทยนะครับ
กล่องนี้คุ้นๆเพราะว่ามันมีเพื่อนนุกที่เคยมาฉีดที่นี่แล้วเขาเหมือนกับได้กล่องกลับไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่แต่ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ได้กล่องกลับไป อ๋อ
ซึ่งตัวนี้ของแท้ดีมากเลยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับวิธีการทดสอบเขาก็คือตรงบาร์โค้ดตรงนี้นะครับเราขูดตรงนี้ออกปุ๊บแล้วสแกนบาร์โค้ดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยว่า
อืม อ๋อตรวจสอบได้
ใช่ถูกต้องก็จะไม่ค่อยมีของปลอมในตลาด
อ๋อ
นะครับ
หนึ่งเลยคือได้เรื่องของความมั่นใจสำหรับใครที่แบบกลัวของปลอมอย่างนุกเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างกังวลใช่นี้เราก็จะแบบได้กล่องกลับไปด้วยแล้วก็จะมีตัว
อืม
คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะให้เราไปขูดแล้วก็สแกนตรวจสอบได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะ
ครับแล้วจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของตัวโบท็อกตัวนี้คือความละมุนของการออกฤทธิ์จะไม่แบบตึงเปรี้ยจนไม่เป็นธรรมชาติตัวนี้จะค่อนข้างเป็นธรรมชาติดีตึงกำลังดี
อ๋อ อ๋อมันมีบางคนที่แบบว่าคนชอบล้อกันแบบหน้ายิ้มไม่หน้าไม่สูหน้าไม่สูหน้าไม่สูตึงโบหรือเปล่า
ตึงโบตึงโบตึงโบ ใช่อะไรแบบนั้นแต่ตัวนี้
ตอนนี้ไม่ตึงนะคะ
จะมีความเป็นความละมุนครับคือริ้วรอยหายกรามหน้าลิฟต์ดีแต่ว่าละมุนแบบเป็นธรรมชาติ
โอเค โอเคคือวันนี้ลูกฉีดเสร็จออกไปยิ้มได้เหมือนเดิม
อืม ถูกต้อง
โอเคอันนี้เนี่ยคือมันต้องฉีดไปแล้วสักประมาณกี่วันถึงจะเริ่มเห็นผลคะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ประมาณห้าถึงเจ็ดวันครับอ่าสำหรับริ้วรอยแต่สำหรับกรามเนี่ยก็จะมา
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะเริ่มเห็นว่ากรามกับหน้าลิฟต์ขึ้น
อ๋อ แล้วคือพอเราฉีดเสร็จเนี่ยเราต้องมีการดูแลตัวเองยังไงหลังจากฉีดไหมคะ
ส่วนใหญ่ของโบท็อกเนี่ยคุณหมอหลายๆท่านก็จะให้ระวังความร้อนอืมเพราะตัวโบท็อกเขาจะไม่ชอบของร้อนไม่ชอบ
อืม เดี๋ยวมันหาย
อ่า ใช่อืมเลเซอร์อบซาวน่าทั้งหลายนะชาบูสุกี้ก็ระวังอย่าเอาหน้าไปอังอยู่บนหม้อนาน
<laughs> โอเค อ๋อ
เดี๋ยวคลีนหน้าฆ่าเชื้อก่อนครับอ่าล้างแปะยาชาแล้วก็เดี๋ยวรอเจอกันอีกทีหนึ่ง
โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนฉีดเลยนะคะ
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้นะคะก็ยาชานะคะออกฤทธิ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้สึกแล้วนะคะแล้วเราก็กำลังจะทำการฉีดโบท็อกเป็นครั้งแรกแล้วนะคะจะเจ็บไหมคะคุณหมอ
นิดๆครับเหมือนมดกัด
นิดๆเหมือนมดกัดนี่ที่คำนี้ที่อะไรนี่ใจสั่นทุกที
ก็สำหรับทุกเคสที่ซื้อเป็นหนึ่งร้อย unit เนี่ยเราจะเปิดขวดเปิดกล่องให้ดูหมดเลยแล้วก็ให้กล่องกลับบ้านเลยสำหรับของ
อ๋อ
V Square เรา
ค่ะก็คือเอากล่องไปตรวจสอบเองได้เลยที่บ้านเพื่อความชัวร์อีกที
ใช่ ถูกต้องนะครับตัวยาถ้ามาตอนก่อนเปิดที่ยังไม่ได้ใช้เลยจะต้องเป็นผงผลึกเคลือบอยู่ที่ใต้ฝาขวดใต้ใต้ตัวใต้ขวดนะครับฝาปิดซีลสนิทมีเลขของล็อตเลขของตัวสินค้านะครับอันนี้คือของแท้
อ๋อนี่คือคุณหมอจะทำการผสมให้ดูตรงนี้เลย
ใช่ครับถ้าของ V Square เราเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่ายาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนก็จะเปิดให้ดูผสมให้ดูให้กล่องกลับบ้านได้
อ๋อ อ๋อ
ส่วนตัวนี้เป็นน้ำเกลือนะครับเราจะใช้ในสัดส่วนที่เหมาะสมในแต่ละเคสนะครับไม่ผสมมากเกินไปตัวยาที่เป็นผงก็จะละลายแล้ว
ค่ะ
อย่าเก่งอย่าเก่ง
กลัว อันนี้มันฉีดประมาณจิ้มประมาณกี่รอบ
ประมาณสัก สามสี่ที
สามสี่เอ้ยโอเค ใกล้ๆเนี่ยพอฉีดเสร็จมันอาจจะมีแบบแดงๆนิดนึงนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะไม่มีการบวมไม่มีอะไรก็คือสามารถออกไปใช้ชีวิตปกติได้ สวยยังอันนี้คือสวยยังเอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการฉีดโบท็อกครั้งแรกของนุกนะคะน่ากลัวน้อยกว่าที่คิดเพราะว่านุกก็คิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้นะคะด้วยแบบ
ครับ อ๋อจริงๆไม่เจ็บเลยอืม
เออไม่เจ็บเลยคือเทียบกับ fat จริงๆ fat เจ็บกว่านะที่นุกเคยฉีดมานะคะอันนี้คือแบบจุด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 เสร็จแล้วหลังฉีดก็จะมีอาการแบบตึงๆนิดนึง
ตึงๆนิดนึงครับ
อันนี้มันปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วพอช่วงสองอาทิตย์ถัดไปเนี่ยก็จะรู้สึกเคี้ยวเมื่อยๆอืมแล้วหลังจากนั้นพอประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งก็จะเริ่มเห็นว่าหน้าวีขึ้นเลย
อืม อ๋อจะเห็นชัดตอนหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็อันนี้คือมันไม่บวมเลยก็คือสามารถออกไปทำงานใช้ชีวิตปกติได้เลยนะคะ
ใช่ มาทำตอนเที่ยงบ่ายกลับไปทำงานก็ยังได้
<laughs> เออใครแบบว่าเป็นพนักงานแบบออฟฟิศอย่างเงี้ยนะคะพักเที่ยงกินข้าวเสร็จมาฉีดโบท็อกซ์แล้วแวะกลับไปทำงานต่อได้นะคะ <laughs> โอเคยังไงเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเนี่ยเรามามา follow up กันนะคะว่าหน้าหนูเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณหมอแฮร์รี่มากนะคะ
ครับยินดีครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย